กำลังจะไปเที่ยวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ วันนี้เราจะไปหัวหิน
เย้
เย้ มีสมาชิกอยู่ข้างหลังด้วยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงแรม Triple Tree Beach Resort นะคะ เป็นโรงแรมที่อยู่ที่ชะอำค่ะ เป็นโรงแรม private มากเลยค่ะ มีชายหาดที่เงียบ บริเวณห้องอาหารของโรงแรมนะคะ นี่ชายหาดค่ะ ตอนเช้าแบบว่า แดดดีมากเลยค่ะ นี่ก็สระว่ายน้ำ ที่ห้องนอนนะคะ ก็จะมองเห็น สระว่ายน้ำค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลย การที่เราได้พาคนที่เรารักมานะคะ มาเที่ยวมาผ่อนคลาย ก็เป็นการเพิ่มพลังเราอย่างหนึ่งค่ะ เห็นเขามีความสุขก็จะทำให้เรา มีความสุขไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หัวหินนะคะ มากินข้าวที่ร้านบ้านอิสระค่ะ ตอนนี้คลื่นแรงมากเลยอ่ะ แต่ว่าก็ สนุกดีนะคะ ดูบรรยากาศร้านเดี๋ยวเขากำลังจะเริ่มตั้งโต๊ะตอนเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้คนยังไม่
อ๋อที่ไหนลุงเปียวเรามาที่ไหน
ที่ไหน เฮ้ยเก่งไงนะเก่ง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 
หัวหิ น ตอนนี้เรากำลังกิน ที่อยู่ที่ร้านบ้านอิสระ วันนี้ลุงเปียวกินกับอะไร นี่กินข้าวกับอะไร
กินข้าวผัด
ข้าวผัดอร่อยปะ
ไปพูดมากมันเลยไม่อร่อย
อ้าว
อร่อยแต่ร้องไห้ด้วยนะคะ ร้อง
อร่อยจนร้องไห้
อร่อยร้องไห้เลยนะคะ
<laughs> ทำไมต้องร้องไห้พ่อ
เผ็ดเหรอ
ไม่รู้
<laughs> ไหนเช็ดน้ำตาหน่อยเช็ดน้ำตาหน่อย
คิดถึงแม่
คิดถึงแม่ค่ะ
<laughs> แม่หรือเมียแม่หรือเมีย
แม่ ไม่รู้ใครไม่รู้ติดตามมาเรื่อยเลย
<laughs> โอ้ยเช็ดเบาๆพ่อเดี๋ยวตาสึกหมดเลย
อ่า
หนูให้นี่นะคะของพารุนะคะให้นอนท่าเรือค่ะ
นี่
ให้นอนท่าเรือนะคะ
จริงจริง
เลยเจอใหม่ให้ใหม่ค่ะ
จริงจริง
วันนี้เรามากินอาหารเย็นที่ร้านมิสทีกันนะคะ อยู่ระหว่างชะอำกับหัวหินค่ะ เป็นร้านที่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อาหารน่ากินมากเลยค่ะ ข้าวผัดทะเล พิซซ่าสลัดนะคะ สปาเกตตี้พิซซ่านะคะ โดยเฉพาะเมนูนี้ค่ะ เรียกว่าอะไรนะคะ
ช็อกโกแลตชีสอะไรสักอย่างเนี้ยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ รสชาติเป็นยังไง
ชิมเลยนะ
ค่ะชิมเลย
อร่อยมากค่ะ
อ้า
<laughs>